ต้มตั้งแหนมวันนี้ละแหนนี่ปะต้ม
อันนี้ใส่พ่อไปนั้นบอกให้ท่านผู้ชมไปกัน
อันนี้ก็มีใบบะขูดเหียมีจะคอยเหียดิ้งอะไรล่ะโอ้แหนมหอนเฮ้ยพี่แหนมต้มตีนหมูนี่วันนี้ได้ตีแล้วเนี่ยนี่ครับ ต้องชุบจนเปื่อยขนาดนั้นนี่ดู พุชุนยุ่นนี่ ละพี่แหนมขอละ อันนี้เนอะครับนี่ตีนหมูยำพริกลาบนะนี่ ปะต้องจะธรรมดานี่เนี่ย สุดยอดนำแล้วอะ สุดยอดโคตรติดกับแล้วเนอะนี่นะ นี่ขออนุญาตเนอะต้องมือร้อนๆพี่แหนนี่ ทุ่มเปื่อยๆ สวัสดีงามๆยามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องขี้โม้เมืองเหนือทุกคนทุกท่านนะครับ แรงนี้ปะกับผมพี่แหนนเด็ดขี้โม้เมืองเหนือเหมือนเดิมครับแรงนี้กินอย่าง พี่แหนนขอแนะนำนะครับ แรงนี้พี่แหนนมีนี่ครับ ตีนหมูนี่นะอันนี้บอดีพี่แหนนเนี่ยไว้เรียบร้อยละทำสะอาดอะไรอย่างไว้ละเนอะพร้อมที่จะต้ม แรงนี้พี่แหนนจะเอามารังสรรค์เมนูเนอะต้มยำนะครับยำพริกลาบ พี่แหนนนี่จะกินกับข้าวแต่ส่วนเขานี่ว่าจะเอาไว้กับเหล้าอีหลงอันนี้ก็แล้วแต่เขาเนอะเข้ามาแล้วจะได้พี่แหนนก็ขอฝากนะครับขอคนละ1 subscribe นะครับช่วยสนับสนุนช่องเพื่อพี่แหนนด้วยนะครับเนอะ ให้ได้ก็ไปพอพี่แหนนจะต้มกันนี่ไว้ก่อนต้มดูกวนตีนหมูไว้ก่อนเนอะเอาเนอะ นะครับ ต้มตั้งแหนมวันนี้ละแหนนี่ปะต้ม
อันนี้ใส่พ่อไปนั้นบอกให้ท่านผู้ชมไปกัน
อันนี้ก็มีใบบะขูดเหียมีจะคอยเหียดิ้งอะไรล่ะโอ้แหนมหอนเฮ้ย มันบะเดือดจนมันฮ้อนแน่เอาเนอะพี่แหนนจะต้มไว้เนี่ย ต้มไว้ให้มันอัน เปื่อยๆปูนะเนอะ นี่แหน่ เนาะไว้ใช้น้ำนักเต้นเอาไว้เพิ่มมันแห้งเนาะ ก็เดี๋ยวพี่แหนนจะต้มแล้วนี่เพิ่มไปยี่ห้อนี่นี่อ่ะ นี่จะเอี่ยเนี่ยต้มเอี่ยแล้วเนอะพี่แหนนจะต้มอันนี้ก่อน เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนต้มตีนหมูนี่วันนี้ได้ตีแล้วเนี่ยนี่ครับ ต้องชุบจนเปื่อยขนาดนั้นนี่ดู พุชุนยุ่นนี่ ละพี่แหนนขอละ นี่พริก คั่วไฟหอมนี่เอาปอนได้กินนี่แน่ อันนี้จะคอยนะครับเนอะ พริกนี่พริกแห้ง พริกจะคอยช่วย ฮะ หอมแดง หอมขาว อันนี้เอาคั่วนะครับเนอะนี่จะเอาเครื่องเทศคั่วมาลูนะครับคั่วประเดี๋ยวนี้มาได้เดี๋ยวมันจะแตกมารับจับเก็บ แล้วก็มีอันนี้นี่เครื่องเทศ นี่ผักจีชายตัวเนอะนี่ว่าชายยำ แล้วที่เนี่ยคั่วเสร็จก็จะเอาไปตำนะครับ นะครับพริกเริ่มได้ตีแล้ว ชุกพ่องชุกพ่องแล้ว เดี๋ยวพี่แหนนจะเอา เครื่องเทศคั่วตัวนี้แล้วนะครับนี่ เตะตบเต็บตบเต็บแล้วพริก เครื่องมูนี่เอาพริกแหวนนะครับเนอะ ถ้าพริกมันชุกแล้วเป็นแม่มูนี่สุกละ เอาละเอาเครื่องเทศเขาใช้เลยครับอันมาได้เลยถ้าเอาใช้พุ่มก่อนนี่นะกระเด็นมันจะแตก เป็นอย่างข้าวตอกนี่นะครับเนี่ยมันหลบตับเต็บหลบตับเต็บนี่แหละ ครับฟังเสียงมันนะครับเนี่ยถ้ามันทับแทบแบบนี้เอาออกเลยครับนี่มันหีบเป็นข้าวตอกแล้วครับนี่ มันจะแตกข้าวตอก เอาละเลยเอาถก เอาเข้าแถวกล่อง ละเดี๋ยวพี่แหนนจะเอาไปจับนะครับเดี๋ยววันลบภาควันนี้ใช้กรรม นะครับพี่แหนนจีกะปิใช้หน่อย ถ้าใช้กะปิจีนี่มันหอมดีแน่ เครื่องลาบเครื่องพริกเครื่องแกงวันนี้มันสูตรไผ่สูตรมันเหมือนกันเนี่ย เอาละครับเอาละ หอมชอดๆละ ไปตำน้ำพริกครับ นี่กะปิจี <laughs> ไปตำน้ำพริกก่อน เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะ มาตำน้ำพริกเหียกำนะครับเนี่ย ตำน้ำพริกแล้วพี่แหนนจะเอาไปยำในหม้อเขานะแนมเดี๋ยวนี้ มันนอกล้ำพี่แหนนมาแจ้งเอาออกใช้ถ้วย แจ้งเอาออกเขาแต่ถ้วยหน่อยพี่แหนนมามี <laughs> มีใช่ว่าไปแจ้งเอาออกแจ้งออก พี่แหนนก็จะใส่เกลือไปหน่อยเนอะ นี่จอน ชูรสนี่ครับเลยเนอะสูตรพี่แหนนนี่เหมือนเปิ้ล ตำหมด สองจอนปูนอ่ะ บอกมาแน่ เอาหมูเขากาเปล่าหีบก็พวกพลาด นะครับมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะเอากะปิเข้าใส่ด้วยนะครับนี่ พริกลาบพี่แหนนนี่ชูพี่แหนนนี่มีกะปิจีด้วย นะ แล้วอันนี้เป็นพริกลาบแต่นะนี่นะ พริกลาบจะไปยอมตีนหมู <coughs> ตีนหมูต้มยำพริกลาบอีหลู สูตรนี้ กับข้าวก็ได้ กับเกมก็จะเหมาะอีหลูเข้าไป เอาละครับมาไหนเดี๋ยวพี่แล้วละพี่แหนนจะไปยอมแล้วเนิ่มเดี๋ยวนี้เนี่ย จะไปยอมก่อนครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะยอมแล้วเนอะครับเนี่ย พี่แหนนจะยอมขำหม้อนี่ใส่ไปเลย นี่พริก เอาหูเป่งแต่เป่งงูนึงนี่เนี่ย เขาว่ามันต้องเผ็ดหน่อยมันจะลำนี่หรอก อย่างน้อยพี่แหนนขาดมาได้นี่ น้ำรังครก <laughs> นี่ครับ ยอมไปกุ้ม เขาไปแก็บตึ๊บเอาคนเดียวเขาเตอะ มันลูก เนื้อพี่แหนนเอาผักก็ใช่ละ นี่ก็ใช่ดีมันหวนเนาะเนี่ยเนาะ นี่เป็นผักป้อมนะครับเนอะ ผักป้อม ผักไผ่แคละเน่เนี่ย อันนี้ผักดวนหอมดวนนี่เหรอ <laughs> อันนี้ หอมแดงซอยครับ ใส่ไปเลย อันนี้เนอะครับนี่ตีนหมูยำพริกลาบนะนี่ จะทำมาแล้วนี่เนี่ย สุดยอดนำแล้วอ่ะ สุดยอดโคตรติดกันแล้วเนอะนี่เนี่ย โอ้โห พี่น้องเฮ้ยโอ้โหมอขนาดนี้กูมีหน่อยนี่เนี่ย ดีน่องเงี้ยใช่ไหมกูมีหน่อยนี่เนี่ย แล้วได้พี่แหนงก็จะหวดข้าวแล้วนะครับเนอะ กินข้าวครับ มา ครับ หน้าตามันออกในอีนึก เนาะ พี่แหนนมารอแล้วเนอะนี่เนี่ยอันนี้จะตาก่อนย่อก่อนเขาละ เอากุ้มตีนมันตัว เอาละ ตีนได้เป็นแขมขาปูเนอะคนเดียวนี่เนี่ย เนี่ยส้มเยอะ น้ำยำเยอะๆนะครับไปหน้าแต้มออกมาอีกนะครับเนอะ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวไปก่อนครับ ไป มาครับมาครับท่านผู้ชมครับมากินข้าวด้วยพี่แหนนเนอะแรงนี้ มาพี่แหนนเรียบร้อยละยำตีนหมูนะครับพริกลาบสูตรพี่แหนนนี่ อันนี้กับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีเนอะครับเนอะนี่ กินแรงนะครับแม่ พี่แหนนจะจิ้มเขาก่อน โอ้ คือเนอะคือเนอะ นี่ขออนุญาตเนอะต้องมือร้อนๆพี่แหนนนี่ ชุ่มเปื่อยๆ เพิ่งเขียวเพิ่งเขียว จุ่ม เยี่ยม ลำจะแตะครับพี่แนนขอบอกพี่แนนขอบอกเนอะ ขอกินลำอยู่ที่คนมักนะครับเนาะ คนมามักให้เปิ้นมากินก็ถึงว่าแบบลำนะครับเนอะ คลิปนี้ยังได้พี่แนนก็ขอจบบัตรอีกก่อนนะครับเนอะยังได้พี่แนนก็ขอฝากช่อง ขี้โม้เมืองเหนือนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้สำคัญนะครับเนอะพี่แนนขอช่วยกด subscribe ช่วยพี่แหนนกั้มนะครับเนอะ ขอให้มันเปิดการมองหันช่วยสนับสนุนช่องให้พี่แหนนด้วยนะครับถ้าอย่างไรคลิปนี้พี่แหนนก็ขอลาไว้ที่อีกก่อนนะครับเนอะแล้วพี่แหนนฝากคลิปเก่านะครับขอไปช่วยพ่อให้พี่แหนนพ่องนะครับเนอะ พี่แหนนลงไปกับจัดนักจะแหละนะครับเรื่องกับข้าวนี่นะครับเนอะคลิปนี้พี่แหนนก็ลาไปก่อนนะครับเนอะสวัสดีครับเดี๋ยวไปกันคลิปใหม่ครับผม